สวัสดีครับ พบกับรายการ Fanhero Channel อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คลิปนี้นะฮะกลับมาเป็นคลิปที่ เก้า แล้วของ Injustice Gods Among Us ฉบับการ์ตูนนะครับผม ก็นี่จะถือว่าเป็นตอนที่เป็นบทสรุปแล้วก็เป็นตอนจบของเนื้อเรื่องใน Injustice Gods Among Us Year One แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่ หนึ่งถึงแปด นะครับผมแนะนำให้กลับไปดูก่อนครับ แต่สำหรับใครที่ดูจบเรียบร้อยแล้วรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วนะครับ นี่ก็ถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะได้มารับชม Injustice Gods Among Us ฉบับการ์ตูนในตอนที่ เก้า นะครับ บทสรุปเพื่อนำไปสู่เนื้อเรื่องของเกมที่โด่งดังจะเป็นเช่นไรติดตามได้ในคลิปวิดีโอนี้เลย เมื่อไม่กี่นาทีก่อนกัปตันอะตอมได้ระเบิดพลังนิวเคลียร์ เจ็ด ล้านตันในอวกาศ เขาได้รับคำสั่งให้กำจัดซูเปอร์แมนในยามที่มีโอกาส นี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้กระทำแต่เขาทำพลาด ซูเปอร์แมนลืมตาขึ้นหลังจากสลบด้วยแรงระเบิดไปสักพักหนึ่ง เขายังไม่ตาย ซูเปอร์แมนรีบบินกลับไปยังพื้นโลกเพื่อไปดูอาการของเพื่อนร่วมทีมอย่างวันเดอร์วูแมนที่ได้รับผลจากแรงระเบิดของนิวเคลียร์เข้าไป เดอะแฟลชรีบตามมาสมทบ เกิดอะไรขึ้นครับ พวกเขาพยายามที่จะฆ่าผม ใครกันนะ กัปตันอะตอมทำงานให้กับรัฐบาลสหรัฐและแบทแมน เดอะแฟลชรีบเข้าไปพยุงวันเดอร์วูแมนขึ้นมา ผมเสียใจด้วยนะ ผมไม่คิดเลยว่าแบทแมนจะกล้าทำอะไรแบบนี้ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ ผมรู้ ไดอาน่ายังไม่ตาย แต่เธอควรได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนที่สุด รีบไปซับแบร์รี่ เดอะแฟลชได้ฟังเสร็จแล้วก็รีบพุ่งตัวออกไปด้วยความเร็วแสงทันที คราวนี้ซูเปอร์แมนกลับไปยังป้อมสันโดษอีกครั้ง เขามาแล้ว คิดสิโอลี่ ออกไปห่างๆจากพวกเขาซะโอลิเวอร์ กรีนแอโร่ได้เผชิญหน้ากับซูเปอร์แมนเสียแล้ว โอ้พระเจ้าคลาร์กเกิดอะไรขึ้นกับลูก รัฐบาลสหรัฐออกคำสั่งให้กำจัดผมทิ้งซะ คุณรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้บ้างไหมโอลิเวอร์ ผมค่อนข้างรู้ถึงแผนการนี้น้อยกว่าใครเลยล่ะ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องถอดสังขารมาถึงขั้วโลกเหนือนี่ กรีนแอโร่เหลือบไปยังยาเม็ดที่อยู่ข้างๆตัว แล้วนี่คือยาเพิ่มพลังเหนือมนุษย์ของคุณสินะคลาร์ก มีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้น คุณรู้อะไรไหม ผมนึกว่าไอ้เรื่องตะครุบของเนี่ยมันจะเป็นหน้าที่ของแบทแมนซะอีก กรีนแอโร่จะเอื้อมมือไปหยิบยา แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทัน ซูเปอร์แมนยิงลำแสงเลเซอร์ออกมาขวางเขาไว้ อย่าแตะต้องมันเด็ดขาดโอลิเวอร์ กรีนแอโร่ง้างธนูขึ้นเตรียมยิง ลูกธนูไม่ได้ช่วยคุณได้เสมอไปหรอกนะ แน่นอนพวกมันช่วยทำให้ผมรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้เขาไขว้เขวไว้โอลิเวอร์ ถ้าเขาเห็นมันแล้วก็ทุกอย่างจะจบลง นั่นแหละมองตาผมเอาไว้คลาร์ก กรีนแอโร่ยิงธนูออกไป แต่อย่างที่รู้ๆว่ามันเจาะเข้าเนื้อหนังของเขาไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ธนูเจ้ากรรมดันกระเด็นไปปักเข้าที่โจนาธานแทน นั่นทำให้ซูเปอร์แมนโกรธมาก เขาตบโอลิเวอร์จนกระเด็น โอลิเวอร์รีบตะเกียกตะกายไปหาลูกธนูและคันศรของเขา สถิติการยิงธนูระยะไกลที่มากที่สุดเท่าที่เคยมีในบันทึกคือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง เมตร ซึ่งลูกธนูของผมมันสามารถทำได้มากกว่านั้นเสียอีก การจะทำให้ลูกธนูยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต้องอาศัยพลังมหาศาลเพื่อเพิ่มความเร่ง มันมากพอที่จะหยุดบุรุษเหล็กได้หรือเปล่านะกรีนแอโร่ง้างคันธนูขึ้นอีกครั้ง และยิงออกไป แน่นอนว่ามันไม่ได้ผล ลูกธนูพุ่งผ่านตัวซูเปอร์แมนไป แต่ผมไม่ได้เล็งไปที่เขา ทางฝั่งของแบทแมน แบล็คแคนารีกำลังรอการกลับมาของกรีนแอโร่ด้วยความเป็นห่วง จู่ๆแบทแมนก็จับสัญญาณบางอย่างได้ แต่สิ่งที่เขาพบกลับเหลือเพียงธนูของแอโร่เท่านั้น บนคันธนูมียาตัวหนึ่งมัดเอาไว้ นี่ใช่ไหมสิ่งที่คุณต้องการ แบล็คแคนารีหยิบยาขึ้นมาวางไว้ในมือ ใช่ พวกเราจะรอจนกว่าเครื่องย้ายมวลสารจะทำงาน ผมเชื่อว่าโอลิเวอร์จะต้อง ไม่ เขาไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว แบล็คแคนารีเดินจากไปด้วยความเศร้า ทางด้านของป้อมสันโดษ นี่มันควรจะเจ็บมากๆเลยล่ะ แต่แปลกที่ผมกลับไม่รู้สึกถึงมันเลย ผมพยายามที่จะพูด แต่ดูเหมือนปากของผมมันจะไม่ยอมขยับเลยสักนิด ผมขอโทษจริงๆนะนกน้อยยอดรักของผม ผมคิดว่าผมจะมีเวลาให้คุณได้มากกว่านี้แท้ๆซูเปอร์แมนกระหน่ำต่อยใส่กรีนแอโร่โดยมีมาทาเคนพยายามเข้ามาหยุดเขาไว้ แต่ไม่สำเร็จ ไดนาคุณเป็นผู้หญิงที่น่ารักที่สุดสำหรับผมในโลกบ้าๆใบนี้เลยล่ะ ผมนี่ช่างโชคดีเหลือเกิน ที่ได้มีโอกาสมาเจอกับคนอย่างคุณ มาทาเคนเอื้อมมือไปคว้าแขนของคลาร์กที่ชุ่มไปด้วยเลือด หยุดได้แล้วคลาร์ก อะไร พอได้แล้วลูก ซูเปอร์แมนจ้องมองแม่ของตน คุณแม่ ทำไมคุณถึง ซูเปอร์แมนประหลาดใจที่แม่ของตนสามารถหยุดแรงหมัดของเขาได้ คุณกินยานั่นเข้าไปงั้นเหรอ ใช่ นั่นเป็นวิธีเดียวที่จะหยุดลูกได้ยังไงล่ะ ซูเปอร์แมนมองไปยังกล่องใส่ยาแล้วก็ต้องตกใจ เดี๋ยวนะ มันหายไปอีกเม็ดหนึ่ง บรูซเอามันไปได้งั้นเหรอ ผมจะต้องไป ผมต้องไปหยุดเขา นี่ลูกจะปล่อยพ่อทิ้งไว้แบบนี้งั้นเหรอ ถ้าแบทแมนวางแผนที่จะสังเคราะห์มันแล้วก็ นี่ลูกกลายเป็นบ้าไปแล้วหรือยังไง โจนาธานตะโกนถามด้วยความประหลาดใจในความเย็นชาของคลาร์ก ผมไม่มีเวลามากพอที่จะมาดูพ่อหรอกนะ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงหนึ่งพูดขึ้น คาเอล เมื่อซูเปอร์แมนหันไปเขาก็ได้พบกับบิดาที่แท้จริง จอเอลในรูปแบบของภาพสามมิติ ลูกชายของข้า เจ้าเพิ่งได้ฆ่าชีวิตของคนคนหนึ่งไป พวกเขาทำร้ายไดอาน่าและพยายามที่จะฆ่าผม ผมไม่มีทางเลือกท่านพ่อ จอเอลได้แต่มองไปที่คลาร์กด้วยความไม่พอใจ ทุกสิ่งย่อมมีทางเลือกเสมอคาเอล เครื่อง teleport ได้พากลุ่มของแบทแมนกลับมายังสถานที่กบดานลับใต้ดิน พวกเขากลับมาแล้ว คุณได้มันกลับมาด้วยหรือเปล่า แบทเกิร์ลเอ่ยถาม แบทแมนได้นำตัวยาไปวางไว้ ไม่มีใครพูดอะไรทั้งสิ้น แต่แล้วฮันเทสก็ได้เกิดความสงสัย แล้วกัปตันอะตอมกับกรีนแอโร่อยู่ไหนล่ะ ทำไมพวกเขาถึงไม่กลับมากับพวกคุณ ฮันเทสหันไปเจอกับแบล็คแคนารีซึ่งตอนนี้กำลังสะเทือนใจกับเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้น เธอเดินถอยห่างออกไปจากพวกเขา ไดนา นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ซูเปอร์แมนห่างไกลจากชายที่พวกเรารู้จักไปมากซะแล้ว เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป พวกเราไม่มีเวลาแล้ว ผมขอแนะนำให้ทุกคนไปหาที่ซ่อนซะ ผมเชื่อว่าเขาจะต้องกำลังตามหาพวกเราในอีกไม่ช้าแน่ แล้วนั่นคุณจะไปไหนนะบรูซ ถ้ำของผม คอมพิวเตอร์ที่นั่นเป็นโอกาสเดียวที่พวกเราจะสามารถวิเคราะห์เจ้ายาตัวนี้ได้ หากผมรู้ว่าส่วนประกอบของมันคืออะไร ผมก็จะสามารถสังเคราะห์มันออกมาเพิ่มได้ มันเป็นเพียงโอกาสเดียวที่พวกเราจะใช้ต่อกรกับเขา แคทวูแมนรีบวิ่งเข้าไปห้ามแบทแมน ซูเปอร์แมนจะต้องไปหาคุณแน่นอน ถ้ำค้างคาวจะเป็นที่แรกที่เขาจะไป ผมรู้ ผมเพียงแต่ต้องการซื้อเวลาให้มากที่สุดเพื่อการวิจัยยาเท่านั้น แคทวูแมนไม่ต้องการที่จะให้แบทแมนไป มันอันตรายมากที่บรูซจะต้องไปเผชิญหน้ากับซูเปอร์แมนตามลำพัง แต่แล้วแบทแมนก็คว้าตัวเธอมาจูบอำลา เพราะนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้เจอกับเธอแล้ว ผมขอโทษนะ แบทแมนพูดพร้อมกับฉีดยาสลบใส่เธอ ไม่นะบรูซ คุณต้องให้ฉันไปด้วย แคทวูแมนล้มลงด้วยฤทธิ์ยาสลบ แบทแมนได้ส่งต่อเธอให้กับฮันเทส เธอจะต้องไม่ยกโทษที่คุณทำแบบนี้แน่บรูซ เธอจะโกรธผมก็ได้ ขอแค่เธอยังมีชีวิตรอด ซ่อนตัวซะทุกคน ลึกลงไปในใต้ดินนี้ หากมันสำเร็จแล้วก็ผมจะไปหาพวกคุณแน่นอน แบทแมนพูดทิ้งไว้เพราะเมื่อแสงสีฟ้าจะเคลื่อนย้ายมวลสารที่ค่อยๆเคลื่อนเขาให้จากไป ทางด้านของซูเปอร์แมน โจนาธานก้มลงไปมองศพของโอลิเวอร์อย่างสลดใจ เขาเป็นเพื่อนของลูกไม่ใช่หรือยังไง ผมไม่ได้อยากทำแบบนี้ ผมแค่เขาทำร้ายพ่อนะ มันไม่ใช่ความผิดของเขาเลยคลาร์ก ใช่ คุณพูดถูก นี่ไม่ใช่ความผิดของโอลิเวอร์ นี่เป็นความผิดของบรูซ แบทแมนส่งพวกเขามาที่นี่ เขาต้องการที่จะต่อต้านผม เขาเป็นต้นเหตุให้ลูอิสต้องตาย เขาไม่ได้ผิดนะคลาร์ก มาธาเคนพยายามพูดเพื่อเตือนสติคลาร์ก เพราะตอนนี้เขาเริ่มโยนความผิดไปที่บรูซเพียงอย่างเดียว ทำไมจะไม่ใช่ ก็เขานั่นแหละ เขาปล่อยโจ๊กเกอร์ให้มีชีวิตรอด เขาปล่อยให้มันหนีไปได้หลายต่อหลายครั้ง ทุกๆสงครามที่ผมหยุด เขาก็จะหาทางมาต่อต้านผมเสมอ ตราบเท่าที่เขายังมีชีวิต จอเอลได้เข้ามาสนทนากับคลาร์ก เขาย่อมมีคุณธรรมในแบบของเขา คาเอล พ่อเสียใจที่จะพูดอย่างนี้ แต่สิ่งที่แบทแมนทำคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว บรูซเป็นเพื่อนของลูก ลูกไว้ชีวิตเขาเถอะนะ มันยังไม่สายเกินไป ทั้งสามพยายามเกลี้ยกล่อมซูเปอร์แมน แต่ตอนนี้เขาไม่ยอมรับฟังอะไรทั้งนั้น เขาได้บินขึ้นไปบนท้องฟ้า พวกเราพยายามที่จะช่วยลูกชายของคุณแล้ว พวกเราขอโทษได้จริงๆ ไม่หรอก ผมต่างหากที่ต้องขอโทษที่ส่งเขามาที่นี่ ทำให้เกิดเรื่องน่าสลดเพียงนี้ ทั้งสามต่างปลอบใจกันและกันว่าลูกชายของเขาจะไม่มีวันหวนกลับมาเหมือนเดิมอีกต่อไป ทางด้านถ้ำค้างคาว จอมอนิเตอร์ได้ปรากฏใครบางคนที่แจ้งเตือนถึงการมาของซูเปอร์แมน คลาร์กกำลังมาแล้ว คุณเป็นใครกันน่ะ ทำไมคุณถึง หนีไปซะบรูซ แบทแมนได้มองหน้าจออีกทางหนึ่ง การวินิจฉัยยากำลังเดินหน้าไปเพียง หกเปอร์เซ็นต์ ผมยังไปไม่ได้ การวิเคราะห์ยายังไม่เสร็จสิ้น เขากำลังจะมาแล้วนะบรูซ แบทแมนหันไปที่หน้าจอบุรุษปริศนา ไม่ เขาไม่ได้กำลังมา เขาอยู่ที่นี่แล้วต่างหาก ซูเปอร์แมนมาหยุดอยู่ที่ด้านหลังของบรูซ ผมกำจัดไอ้โรคจิตทุกตัวที่หลงเหลืออยู่ในเมืองก็อตแทม แต่ผมกลับปล่อยให้ต้นเหตุลอยนวล เหมือนพวกมัน เหมือนความบ้าที่สะท้อนออกมาจากตัวคุณ คุณจะได้เห็นโลกใบนี้ลุกไหม้ ตอนนี้ยาได้ถูกวินิจฉัยไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว แบทแมนหันไปหาคลาร์ก คุณนี่มันเป็นจอมยึดติดเสียเหลือเกินนะคลาร์ก ซูเปอร์แมนเข้าไปคว้าคอของแบทแมนเอาไว้ หัดระวังปากของคุณหน่อยก็ดีนะบรูซ ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่คลาร์ก ผมมาที่นี่เพื่อทำให้ทุกอย่างมันจบสักทียังไงล่ะ ไม่ คุณไม่คิดจะฆ่าผมหรอก ถ้าคุณคิดจะทำ ป่านนี้ผมตายไปนานแล้ว คุณจะใช้แสงความร้อนหรือทุ่มผมลงมาจากอวกาศก็ย่อมได้ มือนั่นเพิ่งอาบไปด้วยเลือดของโอลิเวอร์งั้นสิ เขาเป็นเพื่อนที่ดีเยี่ยม และมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากที่สุดที่พวกเราเคยมี คิดเรื่องอธิบายการตายของโอลิเวอร์ให้กับไดน่าไว้ได้เลยคลาร์ก คุณควรจะบอกเธอนะว่าเขาทำอะไรผิด คุณถึงต้องเอาชีวิตเขาน่ะ ผมรู้คลาร์ก ผมรู้ว่าทำไมคุณถึงมาที่แห่งนี้ คุณคิดว่าผมสามารถหยุดคุณได้ ช่วยดึงคุณออกมาจากอุดมการณ์บ้าๆนั่น หุบปากได้แล้วบรูซ ซูเปอร์แมนไม่อยากฟังอีกต่อไป เขาเหวี่ยงแบทแมนออกไปให้พ้นทาง แบทแมนค่อยๆพยุงตัวเองลุกขึ้นมา อะไรๆมันจะง่ายขึ้นถ้าผมหยุดพูดหรือไงกันครับ ถ้าผมสวมชุดเกราะแล้วก็นำต่อยคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือเพียงใช้แร่คริปโตไนท์เข้าปะทะกับคุณ ผมสามารถทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดได้ แต่ผมเสียใจด้วยนะครับ ที่ผมจะต้องทำให้คุณผิดหวัง เพราะผมจะไม่ทำแบบนั้นแน่ ผมจะไม่ยอมสู้กับคุณ ผมไม่คิดว่าผมจะสามารถหยุดคุณได้โดยปราศจากการฆ่า และผมไม่เหมือนคุณคลาร์ก ผมไม่ใช่ฆาตกร แบทแมนกดปุ่มอะไรบางอย่าง วิดีโอภาพการแต่งงานของซูเปอร์แมนกับลูอิสผุดขึ้นมาบนหน้าจอ ผมคลาร์กเคนขอสาบานว่าจะรัก และดูแลคุณด้วยเกียรติของผม และจะปกป้องคุณตลอดไปจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต ซูเปอร์แมนเห็นภาพถ่ายในอดีตและคำพูดที่ตนเคยสัญญาไว้กับลูอิส หยุดนะบรูซ แบทแมนได้หายตัวไปจากบริเวณนั้น คุณซ่อนตัวจากผมไม่ได้หรอกบรูซ ผมจะไม่ยอมเล่นเกมโง่ๆนี่กับคุณ นายล้มเหลวที่จะปกป้องเธอคลาร์ก แบทแมนได้หลบตัวไปซ่อนกายอยู่ด้านบน หลังจากที่ลูอิสตาย นายก็ไม่ได้ทำอะไรเพื่อเธอเลยสักนิด นายละทิ้งมิตรภาพระหว่างเราคลาร์ก นายละทิ้งคุณธรรมของความเป็นมนุษย์ของนายไป ผมไม่อยากจะพูดแล้วนะบรูซ หมดเวลาซ่อนตัวในเงาได้แล้ว ตอนนี้ยาได้ถูกวินิจฉัยไป เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แบทแมนได้หยิบอุปกรณ์บางอย่างขึ้นมา คุณพูดถูก มันถึงเวลาที่จะให้ในสิ่งที่คุณต้องการแล้ว แบทแมนโยนอุปกรณ์ลงไปหาซูเปอร์แมน คลื่นเสียงความถี่สูงแผ่ขยายออกมาเป็นวงกว้าง ทำให้ซูเปอร์แมนถึงกับปวดหูเป็นอย่างมาก จนต้องเอามือทั้งสองข้างแนบหูเอาไว้ ค้างคาวจำนวนมหาศาลต่างพากันบินว่อนไปตามคลื่นเสียงนั้น พร้อมกับแบทแมนที่กระโดดตัวลงมาจากที่ซ่อน ซูเปอร์แมนใช้แสงเลเซอร์ยิงออกไปใส่ฝูงค้างคาว ขณะที่แบทแมนกำลังจะเอื้อมมือไปหยิบยานั้น ไม่ ซูเปอร์แมนคว้าแขนของบรูซไว้ก่อน คุณพูดถูกบรูซ ผมไม่ได้จะมาฆ่าคุณ แต่ผมจะมาทำให้คุณอยู่ในสภาพที่ยังไม่สามารถต่อกรกับผมได้ ซูเปอร์แมนจับแบทแมนยกขึ้น คลาร์ก อย่า เขาจับแบทแมนเหวี่ยงกระแทกเข้ากับหัวเข่าของเขาด้วยความแรง แบทแมนทรุดนอนลงกับพื้น เขาขยับตัวอะไรไม่ได้ ผมขอโทษนะบรูซ คุณมันแค่อันตรายเกินไป ตอนนี้ยาได้ถูกวินิจฉัยเสร็จสมบูรณ์แล้ว น้อย อย่าพยายามลุกขึ้นเลยบรูซ กระดูกสันหลังส่วนเอวของคุณถูกผมหักแล้ว ผมคิดว่าคุณน่าจะรู้ดีนี่ ผมก็แค่ทำให้ไอสัตว์ประหลาดจากเมืองก็อตแทมอย่างคุณได้พักบ้างไงล่ะ แบทแมนพยายามที่จะดันตัวขึ้น แต่แล้ว ผมบอกคุณแล้วไง นอนลงไปเซ่ ซูเปอร์แมนใช้เท้ากดลงไปที่หลังของบรูซ มันจบแล้วบรูซ หยุดพยายามสู้กับผมได้แล้ว บรูซเงยหน้าขึ้นมองตาคลาร์ก ฉันไม่ได้กำลังจะสู้กับนาย ฉันแค่เบี่ยงเบนความสนใจของนายต่างหากเล่า อะไรนะ ซูเปอร์แมนมองไปยังยาตัวนั้น ข้อมูลทั้งหมดได้หายไปจากหน้าจอแล้ว แกทำอะไรนะ ซูเปอร์แมนตะโกนออกมาด้วยความตกใจ ฉันส่งไปให้กับพวกของฉัน คราวนี้พวกเราสามารถผลิตมันเพิ่มได้แล้ว พวกเราจะสามารถยืนหยัดสู้กับพวกนายได้ มันถูกส่งไปที่ไหน บอกมาเดี๋ยวนี้ ซูเปอร์แมนกดหักกระดูกหลังของแบทแมน บอกฉันมาแซ่ไม่ว่านายจะบอกอะไรกับตัวนายในอนาคตคลาร์กฉันอยากให้นายจำเหตุการณ์ในเวลานี้ไว้ให้ดี ในยามที่นายกำลังทรมานคนอื่น เพื่ออุดมการณ์เห็นแก่ตัวบ้าๆนั่น ซูเปอร์แมนผงะกับคำพูดของแบทแมน ไม่ ผม ผมไม่ได้จะหมายถึงแบบนั้น ไม่หรอกคลาร์กใช่ มันไม่ใช่ความผิดของนายเลย แต่มันเป็นความผิดของคนอื่นงั้นสิ นี่ใช่ไหมคำอธิบายเพื่อแก้ตัวความป่าเถื่อนโหดร้ายต่างๆที่นายทำ นายมันไม่ใช่ฮีโร่เลยคลาร์กสำหรับฉันตอนนี้ นายมันก็แค่ไอ้ฆาตกรคนหนึ่งเท่านั้น ในตอนนั้นเอง คลาร์กเคน อัลเฟรดได้เข้ามาคว้าไหล่ของซูเปอร์แมนไว้ อัลเฟรด ตอนนี้ยาได้หายไปจากแท่นวินิจฉัยแล้ว ตอนนี้อัลเฟรดกำลังโกรธสุดขีด เขาได้ใช้หัวโหม่งไปที่หน้าของคลาร์ก ฉันจะไม่ทนอีกแล้ว แกได้ยินไหม ฉันจะไม่ให้แกมาทำร้ายครอบครัวของฉันได้อีก ซูเปอร์แมนถูกอัลเฟรดกระหน่ำต่อยจนล้มลง เอออัลเฟรด ไม่เป็นไรแล้วครับคุณหนูบรูซ ผมมาช่วยคุณแล้ว อัลเฟรดพยุงตัวแบทแมนขึ้น พวกเรามีทุกสิ่งที่เราต้องการแล้วครับคุณหนู ที่นี่ไม่เหลืออะไรที่มีค่าในการปกป้องแล้ว อัลเฟรดพาบรูซไปยังเครื่องย้ายมวลสาร พวกเขาค่อยๆหายลับตาไปพร้อมกับแสงไฟสีฟ้า หนึ่งวันต่อมา ณ องค์การสหประชาชาติ ซูเปอร์แมนกับสมาชิกทีมได้อยู่พร้อมหน้ากัน เส้นทางของพวกเราได้ถูกคุกคามแล้ว ผู้ก่อการร้ายระดับชาติบรูซเวน หรือในอีกชื่อที่พวกเรารู้จักกันดีอย่างแบทแมน เขาได้ขโมยอาวุธทรงพลังไปจากพวกเรา เขาต้องการที่จะใช้มันเพื่อการปะทะ พวกเรากำลังยืนอยู่ที่นี่ด้วยกันวันนี้ เพื่อที่จะบอกพวกคุณว่าเราจะไม่ยอมปล่อยให้แบทแมนทำตามอำเภอใจ สร้างความเดือดร้อนให้กับโลกใบนี้ พวกเราอยู่ที่นี่เพื่อจะบอกว่าเราจะต่อสู้เพื่อประชาชนทุกคน พวกเราจะขอสู้เพื่อสันติภาพ พวกเราจะต่อต้านการกระทำของแบทแมน ไม่ว่าเขาจะลงมือด้วยวิธีใดก็ตาม พวกคุณไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวเจ้าผู้ร้ายรายนี้ เพราะพวกเราจะคอยเฝ้าจับตาและลงโทษพวกมันเอง ภรรยาผมลูอิสเลน ในอาชีพนักข่าว เธอได้อุทิศตนเพื่อเปิดเผยความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นบนโลก ไม่ว่าเรื่องเหล่านั้นจะถูกซ่อนงำไว้เพียงใด ในที่สุดสิ่งเหล่านั้นก็จะถูกเปิดเผยออกมา พวกเราได้รวบรวมเหล่ากองกำลังเหนือมนุษย์ เพื่อไว้ใช้ต่อกรกับแบทแมน และใครก็ตามที่คิดจะช่วยเหลือเขา การช่วยโลกใบนี้คือคำพูดสุดท้ายที่ลูอิสได้ขอไว้กับผม ผมจะพยายามให้ดีที่สุด ไม่ว่าผมจะต้องสูญเสียอะไรไปบ้างก็ตาม และนี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวทั้งหมดของ Injustice Gods Among Us ฉบับการ์ตูน Year One นะครับ กว่าจะมาถึงตอนจบนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมผลงานของเรากันมาตั้งแต่คลิปแรกนะครับ และขอโทษด้วยนะครับ ถ้าหากผมเนี่ยลงคลิปวิดีโอช้า หรือไม่ลงตามที่ตกลงกันไว้นะครับ เห็นมีน้องๆหลายคนบ่นกันเข้ามามากเหมือนกันนะครับ พี่เมื่อไหร่คลิปต่อไปจะมาหรือว่าเมื่อไหร่คลิปจะเสร็จนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าพี่ไม่ได้มีเวลาว่างทำคลิปทั้งวันนะครับ พี่ก็ต้องแบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างครับ ถ้าจะให้นั่งอยู่หน้าคอมทำคลิปทั้งวันมันก็ไม่ใช่มั้งครับ คลิปที่ผมทำเนี่ยก็ทำให้คนดูรู้สึกสนุกเพลิดเพลินนะครับ อินไปกับเนื้อเรื่อง ไม่ใช่การบ้านหรือว่างานที่ต้องฟิกส่งครูหรือว่าหัวหน้าเราได้ตังค์นะฮะ ดังนั้นเนี่ยเห็นใจกันหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าน้องๆไม่เข้าใจพี่ที่เป็นคนทำคลิปตรงนี้ก็ต้องทำใจนะครับ บางทีอาจจะไม่มีกำลังใจทำคลิปอีกต่อไป แทนที่จะทำต่อจะกลายเป็นว่าเลิกทำไปซะดื้อๆนะครับ ส่วนอีกหลายคนที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ มีหลายคนที่เห็นใจแล้วก็เข้าใจผมอยู่ไม่มากก็น้อย สิ่งเหล่านี้มาทำให้ผมซาบซึ้งใจ และมีแรงผลักดันในการทำคลิปใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับคำแนะนำต่างๆของพี่ๆน้องๆหลายคนนะครับ ที่ทำให้channel ของเรามีอะไรเป็นของตัวเองมากขึ้น และสามารถพัฒนาคลิปวิดีโอการพากย์เสียงขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปต่อๆไปผมมีแผนว่าจะทำอีเวนต์ The Killing Joke ครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวปมชีวิตของโจ๊กเกอร์และ The Punisher ฆ่าล้างจักรวาลมาเวลครับ คิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมคิดก็คือมีน้องๆหลายคนเนี่ยถามคำถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกัน แต่หลังๆคำถามซ้ำๆเดิมๆมันเยอะมากขึ้นเลยทำให้ไม่สามารถตอบได้หมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะเปิดให้มีการถามคำถามอะไรก็ได้เกี่ยวกับตัวผมนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับ channel นี้นะครับ เพียงแต่ขอให้ไม่เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นพอนะครับ ถ้าหากมีคำถามหลากหลายเนี่ยผมก็จะทำคลิปตอบให้ แต่ว่าถ้าหากมีไม่ค่อยเยอะนะครับก็คงไม่ทำนะครับ ก็โอเคครับไม่มีอะไรจะพูดแล้วสำหรับใครที่ดูแล้วชอบนะครับ ก็อยากจะให้ช่วยกันกดไลค์นะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดปุ่ม subscribe ด้านล่างได้เลย แล้วก็ฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Fanhero Channel ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ